This is Apollo eight uh, coming to you live from the moon. The vast loneliness up here of the moon is uh, awe-inspiring, and it makes you realize just what you have back there on Earth. The Earth from here is a grand oasis in the big vastness of space. And from the crew of Apollo eight, we close with good night, good luck, and God bless all of you, all of you on the good Earth.
พายุของความเปลี่ยนแปลงที่โหมกระหน่ำมนุษยชาติ ทั้งจากภัยธรรมชาติ สงคราม ความขัดแย้ง การแข่งขันในโลกธุรกิจ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน มนุษยชาติยังคงยืนหยัดไม่จำนน ไม่ยอมแพ้ แต่กลับลุกขึ้นสู้ และมุ่งเดินหน้าสร้างความเจริญ ท่ามกลางอุปสรรคนานาประการ ทุกครั้งที่เรารอดมาได้ คือความฉลาดในการปรับตัว ปรับสิ่งต่างๆ ด้วยการเรียนรู้จากข้อมูล เรียนรู้จากความผิดพลาด เรียนรู้จากความสำเร็จโลกเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆไม่หยุดหย่อน จนถึงวันนี้โควิดเป็นบททดสอบที่สำคัญของมนุษยชาติบนโลกใบนี้ สังคม ครอบครัว ธุรกิจและอุตสาหกรรมต่างๆ ได้รับผลกระทบเชิงลบด้วยกันทั้งสิ้น สถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ ISMED เป็นสถาบันเครือข่ายของกระทรวงอุตสาหกรรมมีภารกิจในการส่งเสริมและพัฒนา เอส เอ็ม อี ของไทยมากว่า ยี่สิบ ปี ISMED ในวันนี้ได้รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ และมองออกไปข้างหน้า เห็นว่า เอส เอ็ม อี ของไทยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการปรับตัว และมีการวางกลยุทธ์สำหรับการก้าวต่อไปในอนาคต วันนี้เราเห็นได้ชัดว่ามี เอส เอ็ม อี ไทยอยู่ สาม กลุ่ม ที่กำลังเผชิญวิกฤตอันหนักหน่วงในตอนนี้ เอส เอ็ม อี กลุ่มที่หนึ่ง คือกลุ่มที่กำลังหาทางออก ยังประคองหรือกัดฟันสู้ และยังไม่เห็นแสงสว่าง เอส เอ็ม อี กลุ่มที่สอง คือกลุ่มที่ต้องการหาวิธีการใหม่ๆ และยังไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร เอส เอ็ม อี กลุ่มที่สาม คือกลุ่มที่รู้สถานการณ์ และกำลังหาโอกาสใหม่ๆ เพื่อความอยู่รอด เอส เอ็ม อี ทั้งสามกลุ่มนี้ต้องการชุดความคิด ชุดความรู้ และการสร้างระบบนิเวศ เพื่อก้าวออกจากสถานการณ์อันเลวร้ายที่ไม่ปกติในทุกด้าน The Great Reset คือรูปแบบการบริหารจัดการธุรกิจสมัยใหม่ ที่ ISMED สร้างและวางกลยุทธ์เพื่อให้ เอส เอ็ม อี ไทยได้เรียนรู้และใช้พลิกเกมธุรกิจของตนเอง เพื่อก้าวผ่านวิกฤตอันหนักหน่วงพร้อมกับผู้บริโภคในยุค New Normal วันนี้ ISMED ขอส่งสัญญาณถึง เอส เอ็ม อี ไทยให้ทราบว่าปัจจัยของความสำเร็จในวันข้างหน้า คือการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงตัวเองทันที Super Smart Solution คือเครื่องมือสมัยใหม่ที่ ISMED ร่วมกับที่ปรึกษามืออาชีพที่มีความเชี่ยวชาญด้านต่างๆ ร่วมกันพัฒนาให้ความรู้และเป็นพี่เลี้ยง รวมทั้งเชื่อมโยงภาคส่วนต่างๆ ให้เข้ามาร่วมกันขับเคลื่อน เอส เอ็ม อี ไทยที่พร้อมจะเข้าสู่ยุคการแข่งขันที่ไร้พรมแดนอย่างแท้จริง